สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมปิด
โอ้โห
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมปิดไมค์ผู้นำให้
ส
สวัสดีครับโอ้โหโบกมือ
โบกมือ
อยู่ใกล้
อยู่
เชียงใหม่นะผู้นำอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ฮอตมากเลย
เยอะเราตอนเนี้ยนะ
เอฟ
เอฟ ซี เราเยอะโอ้โหนี่เขาประหยัดนะ
เครื่อง
เครื่องเดียวท่าน เอ็ม ดี
เครื่อง
เครื่องเดียวนี่
นั่
นั่งชมกันนี่พี่ประยูนสวัสดีครับ
พี่ เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมผมขอดูแว่นหน่อยไม่ไม่ค่อยเห็น
ใช่
ใช่ด้วยสวัสดีครับ
เครื่อง
เครื่องเดียวนั่งดูกันนะท่าน เอ็ม ดีนะ
ครับ
สามสี่คน
ประหยัด
ประหยัด
ประหยัดประหยัด
ประหยัดไฟที่บ้าน
ครับ
ครับ
แต่
แต่ไม่ถ้าถ้าถ้าหลายเครื่องเนี่ย
มันจะ
เสียงมันจะตีกัน
ใช่
มันจะอ่อน
นี่
นี่ครับ
นะ
นะ
โอ้
โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปปลุกพลังที่เหนือนะ
ที่
ใต้
แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงครับท่าน เอ็ม ดี ที่บรรยากาศที่พนมเปญครับ
บรรยากาศดีครับ สิ่งที่ผมสังเกตคือ ทุกคนนั่งฟังอย่างแบบตั้งใจมากเลย ไม่ลุกไปห้องน้ำไม่ไม่ไม่แบบ ไม่รู้สึกแผ่วไปอ่ะไม่รู้สึกแผ่วกำลังทุกคนแบบโหเต็มที่ตั้งใจมากๆนะแต่สิ่งที่ผมให้ก็เรื่องของอ่าผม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 ได้คุยกับทั้งคนไทยด้วยนะคนคนไทยด้วยหลายๆคนแต่เรามองว่าปัญหาของของพวกเราที่เราสงสัยคือทำไงเราอยากจะสำเร็จเราอยากจะสำเร็จเนี่ยทุกคนต่างมีความต้องการเดียวกันทำยังไงอยากจะสำเร็จให้มันเร็วๆมันจะได้แก้ปัญหาชีวิตแก้ปัญหาอะไรได้ผมก็ไปแก้เรื่องนี้แหละผมไปผมไปเขี่ยเอาข้างในว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะความรู้มันเป็นส่วนหนึ่งความรู้เป็นเรื่องถัดไปแต่ความรู้ต้องมีไหมมันต้องมีนั่นแหละแต่ความรู้เป็นเรื่องถัดไปแต่สิ่งที่เราต้องมีก่อนคืออะไรทุกคนก็ตั้งใจฟังนะสิ่งที่เราต้องมีก่อนคืออ่า mindset รวยอ่ะนะ mindset รวยอ่ะ mindset รวยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ mindset ทำงานเยอะหวังจะได้ตอบตอบ
ตอบ
ตอบรับแบบนั้นทันทีอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทำงานหนักแล้วต้องรวยหรือว่ารู้เยอะแล้วรวยไม่ใช่ mindset คุณต้องรวยก่อนแล้วแล้ว mindset คนรวยเป็นยังไงไงท่านนะผมว่าผมแบ่งปันเรื่องนี้นะ
ได้
ได้ครับดีครับ
ก็ mindset คนรวยทำไงผมก็เขียนเลยไม่ได้ใช้ PowerPoint เขียนว่ารวยอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นกราฟขึ้นไปไงกราฟเป็นกราฟบันไดขึ้นไปไงนั้นระหว่างทางที่เราจะไปรวยเนี่ยเราต้องรู้อะไรหรือเราต้องคิดแบบไหนเนี่ยผมก็ใส่เรื่องนี้ไปก่อนต้นทุกคนก็ตื่นเต้นมากๆเฮ้ยแล้วมันต้องคิดแบบไหนอ่ะเราต้องคุยแบบไหนอ่ะมองเห็นแต่ปัญหาไหมหรือคุยแต่เรื่องของวิธีการหรือว่าคุยอะไรแบบไหนหรือสิ่งที่เราคบอยู่สังคมสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คุยประเด็นนี้ที่เราสอนประจำประจำอะครับเราคบคนห้าคนอ่ะเราก็จะเป็นคนที่หกไงแล้วทุกวันนี้เราคบใครสามีเราคิดยังไงภรรยาเราคิดแบบไหนพ่อเราคิดยังไงแม่เราคิดยังไงลูกเราเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ยครับก็ก็เจาะลงไปให้เขาเห็นแล้วก็คุยเรื่องหนังสือเอาวันเนี้ยถ้าเราไม่มีเพื่อนสังคมที่เราเป็นแนวคิดคนรวยเราอ่านหนังสือได้ไหมอ่านหนังสือห้าเล่มแล้วก็มีเพื่อนห้าคนละหรืออะไรเงี้ยคุยกับ upline ที่ประสบความสำเร็จแนวคิดดีๆบวกๆอ่ะไม่คุยคุณเรื่องลบอ่ะคุยเรื่องปัญหาอะไรเงี้ยนะที่ผมพูดพูดแบบรวดเร็วแต่เวลามากๆแต่สรุปคือวิธีคิดเป็นเศรษฐีหรือยังถ้าคิดเศรษฐีก็แบบไหนล่ะตื่นเต้นขึ้นไปไงเขาก็ตื่นเต้นชอบกันนะผมว่าชอบนะ
ดูจาก
จากสีหน้าอาการน่าจะชอบนะ ครับ
ก็แสดงแสดงว่าทีมกัมพูชามาแต่เช้าเลยนะ
มาแต่เช้ามาแต่เช้าตื่นเต้นกระตือรือร้นมานั่งรอ
ต้องต้องต้องยอมรับตรงนี้เพราะว่าผมก็เคยไปอบรมทุกครั้งเนี่ย
คือถ้าเราตื่นเจ็ดโมงถือว่าเราปกติแล้วมัน
เป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเราตั้งใจนะ
ครับ
สายครับ
ครับ
เต็มห้องเลย
ใช่
แล้วก็เปิดเพลงอะไรไม่ได้นะเต้นกันตลอดนะท่าน เอ็ม ดี นะ
โอ้โหฮอตพร้อมจะฮอต
พร้อมจะ
พร้อมเรียนรู้แล้วตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่คนหน่อมแนมหน่อมแนมกันนะท่านนะหลายคนที่เข้ามาเป็นเป็นคุณหมอเป็นคนมีวุฒิภาวะมีการศึกษาที่ดีนะ
อืม
ที่ผมได้รู้นะโอ้มันไม่ใช่แบบชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วๆไปเหมือนที่ที่เริ่มต้นกันแล้วนะเพราะตอนนี้ชื่อเสียง พี เอส เค เราก็ถือว่าเติบโตโด่งดังนะแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขาก็ทำกันเป็นทำเป็นอาชีพนะเขาไม่ได้ทำเป็นงานเสริมนะทำเป็นอาชีพปลูกฝังแนวคิดที่ถูกต้องสิ่งที่เราชอบนะ ครับท่าน
ครับได้ได้ยินไหมครับท่าน
ได้ยินผมได้ยินตอนที่น้องติ๋มบรรยายเรื่องผลิตภัณฑ์อะไรเขาก็ตั้งใจฟังกันมากแบบจดกันเลยจดละเอียดไม่ลุกไปไหนเลยนะเราเห็นแล้วเราก็ตื้นตันนะตื้นตันใจในความรู้สึกนะ
ไม่มีนั่งเคลียร์โทรศัพท์เลย
ไม่มันแววตาเราสังเกตเราแววตาแบบเหมือนอยากเก็บให้หมดอ่ะเหมือนอยากรู้ให้หมดอะไรเงี้ยนะ
แสดงว่าเหมือนกระหายความรู้นะ
เออใช้คำว่ากระหายดีกว่ากระหายกระหายอยากความรู้มากสิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยคือเขาเชื่อถือคนไทยมากๆนะคนกัมพูชาเชื่อถือคนไทยมากๆใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ไปจากคนจากประเทศไทยเขาจะเชื่อถือยิ่งถ้าคนไทยมาให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เขาเขาเขาจะตั้งใจรับมากเป็นพิเศษต่างกับที่อื่นต่างจากสินค้าที่มาจากจีนหรือมาจากอื่นเขาก็จะเขาไม่ค่อยเชื่อถือหรอกหรือสินค้าในบ้านตัวเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อถือนะเขาบอกแต่ถ้าบ้านเราไปคนไทยไปแล้วไปให้ความชัดเจนโอ้โหมีช่วงซักไซ้เนี่ยเขาซักไซ้อย่างละเอียดเลยนะช่วงคำตอบถามแบบน้องติ๋มอ่ะโอ้ตอบแบบถามกันแบบโอ้โหเหมือนเราเหมือนเราถูกผู้มีความรู้เยอะๆนะแบบแล้วก็มานั่งถามคำถามมันไม่ได้คำถามหน่อมแนมแบบเยอะแยะเยอะแยะคำถามแบบมันเพิ่มปัญญานะมันก็ทำให้ทั้งเราทั้งเขาอะตื่นตัวไปด้วยนะเราถูกถามเราก็ตื่นตัวไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็โอ้โหมันตระหนักขึ้นว่าเราต้องต้องเก่งขึ้นนะเราต้องรู้มากขึ้นจริงๆนะไม่งั้นเนี่ยตอบมั่วเนี่ยมันก็ไม่ได้เลยแหละเพราะเขามีความรู้นะเราไปดูถูกไม่ได้นะว่าเฮ้ยประเทศคุณรู้น้อยไม่ใช่มันเป็นความรู้มันหาได้ง่ายทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันหาได้ง่ายแล้วเปรียบเทียบถ้าเราพูดถึงพูดไปดู ใช่ ถ้าเราเดินตอบมั่วนี่ก็คือความความไอ้ที่มีอยู่ในบทแล้ว ความเชื่อที่มีหายได้
หมดแล้ว
หายแต่ตอบมั่วไม่ได้ ดีที่ต้องยกต้องยกยอน้องติ๋มนะคุณประสบพรอาจารย์ชมพูนะเขาเตรียมข้อมูลไว้ได้แบบ เยอะละเอียดท่านทำการบ้านดีมากอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ดีที่ที่เขาก็ทำได้ดีทำได้ ย่อกัน
แล้วก็ถาม เอ็ม ดี สินค้าตอนนี้ที่เป็นกระแสเนี่ยของทางพี่น้องกัมพูชา ที่เขาเอาเป็นหัวเจาะนอกนอกจากโอเคเกษตรเราเนี่ยโอเคอันดับหนึ่งแล้ว
อ่า
ยังไงครับท่าน เอ็ม ดี ครับ
ผู้นำผู้นำที่นั่นเนี่ยเล่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคนไทยอาจจะอาจจะแบบ เอ๊ยยังไงเนี่ยไม่ใช่นะ หลักก็คือเกษตรใช่ไหมเกษตรเนี่ยหลักแล้ว พอเกษตรหลักเนี่ย ทีนี้ช่วงที่คนไม่เอาเกษตรจะใช้อะไรจะทำอะไร แล้วก็ข้อต่อมา กฎหมายอะไรที่ถูกต้องกฎหมายแล้วขออนุญาตแล้วนะครับตอนนี้ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนผู้บริหารประเทศเปลี่ยนผู้เปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนรัฐบาลนั่นแหละ กฎหมายเข้มงวด เอาจริงเอาจังมากนะทุกอย่างที่เราจะทำต้องถูกกฎหมาย ต้องได้รับใบอนุญาตต้องกระทรวงสาธารณสุขมีอะไรเงี้ยครับละเอียดเยอะมากเพราะฉะนั้นตัวที่มันผ่านแล้วก็จะมี My Coffee
ครับ
My Herb อ่า My Lady นะครับ ที่ตัวที่ผ่านหลักๆส่วนชุดเกษตรก็ทำไปปกตินะชุดเกษตรเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ที่ผมเห็นเขาทำมันเป็นจริงเป็นจังคือตัว My Lady กับไอกาแฟ My My Coffee
ครับ
แต่ตัวที่ทำกำไรเขาเลยคือ My Lady สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและประทับใจคือเขาเขาขายในราคาที่แพง ราคาข้างกล่องบวกบวก
อื
ทำกันแบบนั้นเพราะว่าเขามองบอกว่า จริงๆมันได้ผลดีมากนะเราเรา เขาหวงเหมือนกันนะท่าน อันนี้เราคุยกันเป็นคนไทยหวงอะไรเขาหวงเคสที่ได้ผลน่ะเขาเก็บไว้นะ
อ๋อแสดงว่าเคสผู้ป่วยเขาจะตามเก็บเคสผู้ป่วยใช่ไหม
เยอะมากเยอะมากแต่เขาไม่ให้เราเขาไม่เผยแพร่เขาไม่โพสต์อ่ะ หรือโรคอะไรนะ โรคกามโรคเนี่ยโรคแบบ แรงโรคที่แบบ อะไรอ่ะของผู้หญิงอ่ะหนักๆหนักๆเลยนะนะ
ครับครับครับ
เอารูปให้ดูอยู่แต่ว่าขอไม่ให้นะ หายกันแบบโอ้หายเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเขาเปิดเป็นคลินิกเป็นหมอ หมอที่เป็นหมอก็มาขอซื้อไปกินนะ เขาเลยเกิดความประทับใจกันในในในกลุ่มของเขาแล้วก็ทำเป็นระบบเหมือนออนไลน์ขายออนไลน์จริงๆจังอะไรเงี้ย
ครับ
ขนาดนั้นนะอันนี้ตัวที่เขาใช้เปิดตอนนี้อยู่แล้วก็ My Coffee ที่เขาใช้ขายกันดีมากตอนนี้ครับ My Herb ก็ก็เป็นรอง
แล้วก็จากที่ท่าน เอ็ม ดี ไปสัมผัสเนี่ย วิธีการทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง ออกไปช่วยกันเป็นทีมหรือว่าแบบไหนครับแล้วจัด house meeting แบบทางไทยไหม
เขาเขา meeting เขาทำอยู่แล้ว ถ้าเป็นมองต้องมองต่อทีมถ้าทีมออนไลน์เนี่ยเขาไม่ไปอยู่แล้วใช่ไหมทีมออนไลน์เขาก็จะใช้วิธีการของเขาอ่ายิง ad โฆษณาอะไรต่างๆแล้วก็คนเข้ามาเขาก็ให้คำแนะนำพูดคุยอยู่อยู่ center อยู่ออฟฟิศเขา ออฟฟิศออนไลน์มีหลายห้องที่เขาทำนะแล้วก็จำนวนคนน่าจะร่วมสองร้อยคนออนไลน์ ทำเป็นห้องใหญ่ๆเลยแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องก็เหมือนหมอแหละมีห้องแบบต้อนรับผู้ป่วยนั่นคือก่อนที่ขายตัว My Lady นะ
ครับ
ส่วนกลุ่มผู้นำเนี่ยเขามีเขา meeting เขาไปทำกันอยู่แล้วออกทำเขา meeting วันที่ผมเดินทางไปเนี่ยก็มีผู้นำคนหนึ่งที่ก็นิสัยดีน่ารักอันคนหนึ่งที่เขาพาผมเดินทางเขาก็ไปจัดเขา meeting ไปจัดเขา meeting จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาก็เดินทางทำงานเหมือนกันเหมือนเนี่ยครับเหมือนพี่น้องคนไทยที่เราทำกันอยู่นี่แหละ ก็เรียนรู้ใช่ไหมห้าบทบาทแล้ว โอ ที เอส สองแล้วก็ไปจัด house meeting ตามจุดต่างๆแล้วก็ประชุมรวมกันก็ประชุมกันแต่สิ่งที่เขามีคือเขาประชุมทีเหมือนกันทีละเอียดยิบเลยครับก่อนที่ผมจะไปสองวันเขาก็มี training กันอยู่แล้วทั้งสองวัน training training เรื่องอื่นนะนะ training เรื่องการทำงาน training เรื่องอะไรของเขานะ พอผมไป training เสร็จวันที่สามวันต่อมาเขาก็ training กันต่ออีก
โอ้โหถี่มาก
training อ่ะแล้วก็เรียนรู้กันทำอยู่นั่นนะออฟฟิศนะครับก็หมุนกันเป็นชุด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 ตลอด ผมเดินทางมาที่เสียมเรียบใช่ไหม เสียมเรียบเราก็มาบรรยาย ผลิตภัณฑ์แล้วก็ ปรับ mindset กันนิดหน่อยวันถัดมาเขาก็ตามหลังกันมาติดๆเลยนะ training กันต่อนะ ตามหลังเรามาเนี่ยตามหลังเรามาก็อันนี้เฉพาะไอ้ที่ตามนะยังไม่รวมที่ไป house meeting ต่างหาก ที่เสียมเรียบ center ก็มีเยอะมากนะครับหลาย center มากนะทุกคนก็ทำงานของตัวเองจัดกลุ่มของตัวเองกันทำมดงานแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม พอพอวันนั้นผม training เสร็จเสียมเรียบผมก็เดินทางมาพระตะบอง
โอ้โห
พระตะบอง ใช่คืนนั้นเลยเดินทางมาพระตะบองเสร็จปุ๊บ ก็ได้ อ่าได้เตรียมงานวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งก็ training วันที่ยี่สิบเจ็ด training
ครับ
เราขอ training ตั้งแต่เช้าเลยวันที่ยี่สิบเจ็ดเพราะว่ามันต้องเดินทางกลับข้ามด่านมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมาถึงด่านก็เย็นพอดีแล้วผมก็กลับกลับมาบ้าน
ก็ถามท่าน เอ็ม ดีมองภาพรวมยังไงตอนนี้ทางผู้นำกัมพูชา ภาพรวมของเขา
อ่าผมผมได้คุยกับผู้บริหารผู้นำอยู่เหมือนกันผมมองว่าตอนเนี้ยเนื่องจากว่า พี เค เอส พี อาร์ ทำเรื่องของการตลาดมาในสี่ปีนะ สินค้าดีมากสินค้าดีมากสินค้าดีเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็มุ่งมุ่งไปขายสินค้า ผู้นำเขาพยายามทำไมพยายาม training ก็พยายาม training เพื่อให้ดึงอารมณ์กลับมาอยู่ในการสร้างธุรกิจขยายธุรกิจด้วย ไม่ใช่พุ่งแต่ไปขายสินค้านะ ผมเข้าใจวิธีการอยู่ เพราะสินค้าดีคนมาเผลอไงเพลินไงเพลินไปขายเหมือนที่ออนไลน์เนี่ยไม่ได้มุ่งสร้างทีมแล้วมุ่งแต่สร้างขาย อันนี้ก็ผมว่าไม่ได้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 เป็นข้อดีทั้งหมดนะ ผมก็ไปให้ผมผมก็ไปให้ประเด็นผมเอาเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนนะเป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันเราก็คือกัมพูชา เราคุยในกลุ่มเนี้ยเขาพูดเองนะผู้บริหารพูดเองว่ามันน่าน่าจะตามหลังเราอยู่ประมาณยี่สิบปี ตามหลังโดยโดยโดยภาพรวมแต่ บางอย่างเนี่ยมันไล่ไล่กันมาไล่ไล่บี้บี้กันมา อย่างเช่น การทำออนไลน์เนี่ย เขาเพิ่งจะทำกันมาสักสามปีเนาะ สามปีปีแรกก็ยังไม่นับสามปี แต่สามปีตอนนี้ออนไลน์ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในกัมพูชา เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นเหมือนของคนไทยที่จะต้องโดนเรียกโดนตรวจสอบละเอียด โดนตรวจสอบมากขึ้นจากกระทรวงสาธารณสุขจากอะไรเงี้ยถ้าขายอาหารเสริมนะ นั่นแหละครับสิ่งที่เขากำลังตามมาเพราะนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนแผนรองรับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจจะไม่ได้เรื่องของมุ่งที่ขายสินค้าอย่างเดียว มันต้องย้อนกลับมาใช้การสร้างทีมใหม่เหมือนที่เริ่มต้นทำเนี่ย เราใช้ระบบเราสร้างทีม เรานำเสนอในการขายอาชีพเนี่ย
ครับ
แต่สิ่งที่เขาพยายามรักษาเขาไม่ไม่ขายละไม่ไม่แข่งกันขายถูกแข่งกันขายแพง ทุกคนต้องรักษามาตรฐานราคาเพื่อให้ตลาดมันไม่เสีย
อ๋อนี่แสดงว่าข้อเด่นของเขาเลยนะว่าเรื่องราคาเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องไปไปมีปัญหากันนะครับ
ใช่ครับใช่มันก็มีเหมือนกันบางกลุ่มเพราะคนมันเยอะถ้าคนมันเยอะนะ ถ้าเป็นเป็นหลักหลักสองแสนกว่ารหัสเนี่ยแสดงว่ามันก็เยอะนะก็จะมีบางกลุ่มทำทำไม่เป็นก็ไปขายถูกไปอ้างว่าตัวเองเอาตรงจากประเทศไทยอะไรก็มีมีเกิดขึ้น มีไหมแต่เขาก็บอกแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะว่ากลุ่มที่สร้างมาตรฐานเนี่ยเขาก็มีวิธีที่เขาทำของเขา วิธีตอบคำถามกับลูกค้าอะไรเนี่ยวิธีจัดการเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดเราจะต้องการเติบโตจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับมาอะไรครับย้อนกลับมาเรื่องของการ ขายอาชีพ ขายแนวความคิดสินค้าเนี่ยให้มันเป็นการแบ่งปัน ให้มันเป็นการส่งต่อเป็นการเล่าเรื่องด้วยความตื่นเต้นแบ่งปันว่ามันดีให้เพื่อนให้คนที่รักให้ญาติพี่น้องไปใช้ แต่ถ้าเราชี้นำให้การไปขายขายขายเยอะสุดท้ายมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ ไม่ต้องชี้นำเดี๋ยวมันขายกันเองเดี๋ยวเขาเอาไปขายเองเขาบอกมันโอเคก็กลับมาเรื่องนี้แต่สิ่งที่ต้องรู้ทำไมต้องไปสอนเรื่องนี้รู้ให้มันจริงรู้แล้วต้องรู้ให้จริงไม่ให้ตอบมั่ว เหมือนผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยถ้าเกิดตอบมั่วเนี่ยมันก็มีข้อเสียซึ่งพอไปถึงอย.ไปถึงสาธารณสุขเขาถึงหูเขาแล้วเขา เฮ้ยมันรักษาไม่ได้พูดรักษาไม่ได้อย่างเงี้ยตัวอย่างไงเฮ้ยมันช่วยให้โรคนี้หายไม่ได้พูดก็ไม่ได้ไงเราก็ต้องไปให้แนวทางเขาว่าจะตอบยังไงที่จะพูดยังไงแล้วจริงๆแล้วต้องนำเสนอแบบไหนอย่างที่เราไปทำกับเรื่องสินค้านะ เพื่อเพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจวิธีการทิศทางก่อนแต่ส่วนส่วนเรื่องการสร้างทีมเขาก็ทำของเขาปกติไป training กันไปนะ
ครับเหมือนกับล่าสุดเนี่ยเขาจะมาวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกใช่ไหมท่าน เอ็ม ดี
ครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
แล้ววิธีการเคลื่อนของเขาเนี่ยการเคลื่อนคนของเขาเนี่ยระดับตอนนั้นนะที่เราไปจัดงานครบรอบสี่ปีกัมพูชานะระดับหมื่นสองพันคน
ครับ
ขอขอขอ key มาเลยดีกว่าว่าเขามีวิธีการเคลื่อนยังไงถึงคนระดับนั้นนะท่าน เอ็ม ดีถึงหมื่นสองพันคนได้เนี่ย
จริงจริงๆตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งที่ผู้นำหลักๆที่ผมเห็นที่ทำกันอยู่เนี่ยมันคือวิธีที่ถูกต้องวิธีที่ทำก็คือผู้นำต้องตัดสินใจก่อน ผู้นำผู้นำทีมผู้นำชุดแต่ละชุดที่ที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องฟันธงก่อนต้องวางแผนก่อนว่ามีงานนี้พวกเราจะเข้าเท่าไหร่จะเข้ากี่คนเนี่ยคือตัวเองต้องตัดสินใจก่อนว่าทีมตัวเองจะเข้าเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็ทำงานตามหลังสิ่งที่เขาทำกันคือเขารับงานผู้นำฟันธงใช่ไหมกำหนดวันอะไรเรียบร้อยทุกคนก็รับเป้ากันไปพอรับเป้าเขาก็มุ่งทำให้มันได้ตามนั้นวิธีการก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ไหนเป็นเหตุการณ์ไหนแบบไหนจังหวัดไหนที่ห่างไกลจะต้องอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ก็ใส่กันไปแต่หลักก็คือผู้นำของเขาชัดเจนเวลาฟันธงว่าเรื่องนี้เขาคิดเหมือนกันไงเวลาฟันธงเรื่องนี้เขาก็เชื่อผู้นำแล้วโอเคเอาตามนั้นนั้นสิ่งที่ในไทยเราก็มีหลายกลุ่มที่ทำอยู่ที่ทำแบบนั้นอยู่ผมเห็นก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ที่เพิ่มเติมคือฟันธงไปเลยนั้นคนที่กำลังเข้ามากำลังอยากเติบโตก็ให้เชื่อผู้นำในทีมว่าเฮ้ยพวกเราเอ้ยอย่างเช่นที่จะจัดงานนี่ไอ้โบ
ตั้งเป้าเท่าไหร่
ตั้งเป้าเท่าไหร่ทีมเท่าไหร่
ร้อยร้อย
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปดีไหมเหมือนงานพัทยาก็ได้ของเราพอเราจะไปก็ไปไหมอ่ะยังไม่รู้เลยทีมงานไปกี่คนถ้าทีมงานไปก็เดี๋ยวก็ว่าจะไปเอาทีมงานไปก่อนตัวเองถึงจะไปไม่ใช่ผู้นำมันต้องแบบว่า
ใช่ใช่
จะไปใครจะไปกับผมกี่ท่านนี่นะใช่ไหม
นี่เหมือนกับที่ผมพูดว่าผู้นำของผู้นำนะดีนะผู้นำของผู้นำ
ครับ
อันนั้นไม่รู้ใครนำถาม downline ก่อน
เออรอเอ้ยใครจะขึ้นตำแหน่งใครขึ้นตำแหน่งทีมงานอยากขึ้นตำแหน่งนั้นโอเคพวกเธอตั้งเป้าเลยเดี๋ยวฉันได้อาศัยขึ้นด้วย
เออ
ตั้งเป้าหมายตัวเองก่อนนะ
ครับยอดเยี่ยมเลยก็แสดงว่าเขา concept เขาเป้าหมายเขาว่ายังไงว่าตามกัน
ว่าตามกัน
ว่าตามกันรับยอดถึงเวลาปั๊บเป้าหมายเต็มเลยล้น
ใช่เขายังเขายังเชื่อฟังผู้นำกันดีอยู่นะผมว่านะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะเขาแค่มีระเบียบมากกว่าเราระเบียบวินัยเขามีมากกว่าเราเฉยๆพอถึงเวลาเขาก็มาก่อน จัดการอะไรเขารู้เขาเตรียมตัวก่อนแล้วมีความพร้อมอ่ะทุกคนใส่สูทปุ๊บแต่งตัวเนี้ยบอย่างเงี้ย เราก็มองเออมันเป็นภาพที่ บางทีเราอยู่ในประเทศสบายๆเราก็เลยขาดระเบียบกันนะแบบ
ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องมีวินัยมากก็ได้มันง่ายๆอะไรเงี้ย
ก็เลยนี่แต่เอาไปเห็นจริงๆเราไปเห็นแล้วก็เราบอกอุ้ยบางอย่างก็อุ้ยของเขาน่าน่าน่ามาใช้นะครับ
ใช่
แล้วก็ก็ยังเชื่อมั่นเราศรัทธาเราในการที่ไปบอกเขา เขายังคิดว่าเราคือต้นแบบนะเขาคิดว่าเรา
เขายังคิดอยู่ผมเนี่ยผมยังรู้สึกอายนะ ส่วนตัวนะ อายยังไง ตอนเริ่มต้นน่ะแรกๆอ่ะหลายคนก็พูดไทยไม่ได้หรอกพูดไทยไม่ได้พูดอังกฤษไม่ได้หรอกแต่ทุกวันนี้โอ้โหพัฒนากันคนที่แบบ มากันรุ่นนั้นอ่ะภาษาไทยก็พูดได้ภาษาอังกฤษก็เก่งขึ้นอย่างนี้นะ ไอเราเนี่ยมันยังงงๆอยู่ว่าเราไม่ได้พัฒนาอะไรที่แบบ ที่มันควรพัฒนานะเพราะเราคิดว่า มันจะติดอยู่ว่าเราไม่จำเป็นนะนะคนอื่นก็มีล่ามมีโซ่อะไรเงี้ยจริงๆผมคิดเรื่องนี้เหมือนกันว่า เออว่ะไอเราเนี่ยมันหลวมๆไปนิดนึงเหมือนกันกับเรื่องที่ควรจะพัฒนาควรจะ ควรจะเติบโตนะ
ครับ ก็
ครับ
นะ แป๊บหนึ่ง
ด้วยการกับมี
โอเคได้ครับท่านอ่ะโอเค
ก็แสดงว่าท่านไปเห็นบรรยากาศเห็นอะไรกลับมาแล้วตื่นเต้นแน่นอนและทางไทยเนี่ยผมถามทางไทยว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยนอกจากจะมีคอร์สสองวันหนึ่งคืน up level อีกจะมีอะไรแบบ ใหม่ๆเข้ามาไหมท่าน เอ็ม ดี มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไหมตอนนี้
ที่ไทยที่ไทยจริงๆเรา ตอนนี้อย่างเช่นเราเราเราก็ได้เชิญท่านอาจารย์บ่าวมาเริ่มช่วยตรงนี้สำนักงานใหญ่นี้จริงๆก่อนหน้านี้เราก็พยายามทำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกิจลักษณะมากด้วยเหตุอาจจะเป็นข้ออ้างก็คือ ผู้บริหารก็จะมีงานไปนู่นไปนี่มันก็เลยไม่ได้แบบ นั่งโฟกัสนั่งทำให้เป็นขั้นเป็นตอนเนาะเราก็เตรียมการที่จะมีคอร์สที่คอร์สที่สำนักงานใหญ่นะครับเพิ่มเติมในแต่ละสัปดาห์อาจจะลองดูก่อนว่าสัปดาห์เพิ่มวันไหนยังไงนะครับเพื่อให้การ start up กับกับคนที่เข้ามาแล้วได้มีการเรียนรู้เป็น step จริงๆ หนึ่งสองสามสี่จริงๆเพื่อให้ได้รู้ทิศทางที่จะทำจริงๆเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มันก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างหรอกแต่มันก็เป็นเหตุเรื่องจริงอย่างเช่นโควิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราไม่ได้สามารถที่จะใส่เรื่องนี้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ใช้ความรู้เดิม ใช้พื้นฐานเดิม มันก็มันก็ทำได้ระดับหนึ่งนะยังยังมาได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอ่ะ มีระเบียบวินัยการเรียนรู้เข้าใจทิศทางปรับ mindset วิธีคิดที่ถูกต้อง ผมว่ามันก็จะดีขึ้นเหมือนที่เราก็จะทำเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกอย่างเงี้ย เราก็เริ่มเราเริ่มแล้วท่านประธานเล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้ก็เหมือนกันว่าเฮ้ยผู้นำเราต้องเพิ่มอะไรให้มันยังขาดสิ่งไหนเราก็เริ่มปรับกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิด เราเราปรับแต่ว่าถ้าถ้าตัวไม่ยอมที่จะให้ปรับให้ ให้ปรับแต่งรูปมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเราก็อยากเห็นผู้นำของเรานะครับทีมงานเราที่สำเร็จระดับหนึ่งขึ้นมาตั้งแต่สตาร์ทขึ้นไป ทุกคนเริ่มเข้าสู่บรรยากาศของภาวะผู้นำแล้วก็เรียนรู้จริงๆว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่าย มันมีขั้นตอนมัน หลักๆคือความคิดวิธีคิดที่ทำเนี่ย เออมันต้องคำนึงถึงคำนึงถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นระยะระยะของมันต่อไปด้วยเหมือนกันไม่ได้มองแค่ว่าวันนี้เอาตัวรอดวันนี้ไม่ใช่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็จรรยาบรรณกฎจรรยาบรรณอะไรต่างๆไม่มีงั้นไม่ได้จริงๆต้องมีเป็นหลักไว้เหมือนที่ว่าวันนี้ถ้าเราทุกคนสินค้าเรามาตรฐานเรามันดีเราก็แข่งกันขายแพงซะแทนที่จะแข่งกัน ขายถูกโปรโมชั่นบางอย่างเราเอาไว้ให้ผู้นำเราไม่ได้ไว้เอาไปขายลูกค้าใช่ไหม มันก็ต้องเล่นเป็นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนเราต้องเราต้องเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆอยู่ในบ้านเดียวกันจริงๆปกป้องซึ่งกันและกันจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็จะโตด้วยกันได้หมด มันจะไม่มีผลกระทบปัญหาอะไรไม่มีใครเจาะได้หรอก นะครับ แต่ถ้าไม่รักกันนะถ้าไม่สมัครสมานสามัคคีถ้าแบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกผมว่าอนาคตมันไม่ยาว มันจะแทนที่จะไปทะเลาะกันนอกบ้านไปทะเลาะกันในบ้าน สายที่คนใส่กัน
ครับ โอเคครับคืนนี้ก็ประสบการณ์ดีๆนะครับถ่ายทอดโดยท่าน เอ็ม ดี นะครับซึ่งผมต้องบอกว่า ตั้งแต่ผมเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายครั้งแรกเนี่ยนะต้องบอกต้องบอกนี้เลยนะไม่ใช่มาเป็นอาจารย์ปีเลยนะ ผมไปจำได้ไปเจอท่าน เอ็ม ดี ที่ ศูนย์การค้า ที่อยุธยานะครับตอนนั้นน่ะท่านถือโน้ตบุ๊กมาแล้วก็ present ผมยังพูดอะไรไม่เป็นเลยนะกลัวคนด้วยนะตอนนั้นน่ะ ผมบอกโอ้โห เนียบมากเลยเราอยากเป็นอย่างเงี้ย เราอยากบรรยายได้แบบเนี้ย ก็เลยพยายามฝึกฝนขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือครูคนหนึ่งของผมนะไม่ใช่อยู่ดีๆโอ้อาจารย์ปีทำไมอบรมทำไมทำคอร์สนี่ฮะเป็นผู้หนึ่งที่จุดประกายผมว่าเฮ้ยคนนี้นี่บุคลิกท่าทางดีมากแล้วเนียบนะครับแล้วก็ ยี่สิบปีนะท่าน เอ็ม ดี เนาะ ฝ่าฟันกับจุดนี้แล้วเราก็ไม่ท้อถอย มันไม่น่าเชื่อเลยว่าเรามาอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่เป็น sideline กันเนี่ยเรามาอยู่ร่วมกันได้แล้วก็มาสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยกันนะครับขณะอยู่ในเครื่องบินเนี่ยผมเห็นท่าน เอ็ม ดี กับท่านประธานเนี่ยปกติแล้วมันพักผ่อนนะ ยังนั่งคิดอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ค่ำคืนนี้เป็นอะไรที่ผมว่าสุดยอดมากๆนะครับยังไงขอบคุณท่าน เอ็ม ดี ด้วยแล้วกันนะครับท่าน เอ็ม ดี เพิ่งมาจากทางกัมพูชาจะได้พักผ่อนเดี๋ยวเราก็ลุยงานอีกสองสัปดาห์นี้นะครับยังไงผมขออนุญาตที่ inbox ส่ง หัวใจหรือกดแปด
มาก็ได้นะครับท่าน
เอ็ม ดี
อีกสักครั้งหนึ่งครับนะลุยกันเต็มที่แล้วเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
เรา
ไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
นะครับ
เรารัก
ที่จะ
ทำ
ผมรัก
รักที่จะทำนะ
ทุก
ครั้งที่
ผม
ผมทำคอร์สเนี่ย
ท่าน
ไปดูได้เลยว่า
ผม
เต็มที่
ผมร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจารย์
บ่าวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ประธานก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุก
คนร้อยเปอร์เซ็นต์หมดครับ
เรา
มาอยู่ที่นี่
อยาก
สำเร็จไปด้วยกันนะ
ขอบ
คุณท่าน เอ็ม ดี มากๆครับขอบคุณท่าน
ครับครับสวัสดีทุกท่านนะครับรักกันครับสำเร็จสมหวังครับ
ครับ
ผมขอบคุณมากครับท่าน เอ็ม ดี ครับ
โอ้โหนี่แหละ
ครับ
ท่าน เอ็ม ดี
สายันเข็มคงครับนะ
แล้ว
ก็ที่สำคัญ
ท่าน
เอ็ม ดี แจ้งไว้แล้วว่าอาจารย์บ่าวมาประจำที่นี่
ผม
แจ้งผู้นำเลยแล้วกันตอนนี้หนึ่งร้อยท่าน
หลั
งจากงานกิจกรรมน่าจะเป็นต้นเดือนเนี้ยทางบริษัทจะฟังไว้ดีนะครับทางบริษัทจะ set up หลักสูตรขึ้นมาหนึ่งหลักสูตรเรียนกันประมาณสัปดาห์ละหนึ่งวันสี่สัปดาห์ติดคือคุณสามารถทำ house meeting ได้คุณสามารถบรรยายบริษัทสินค้าแผนได้คุณสามารถเป็นพิธีกรได้โดยอาจารย์นุชาจะเป็นผู้มาสอนประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่นางรองเป็นคอร์สพื้นฐานนะครับสี่สัปดาห์ติดอาจจะยกตัวอย่างสมมติว่า
ทุก
วัน
ทุกวัน
วันอังคาร
ทุกวัน
วันอังคาร
หรือ
ทุกวันพฤหัสอะไรแล้วแต่นะฮะ
เรา
เราจะเริ่มตั้งแต่เก้าโมง
ถึง
ถึงสี่โมงเย็น
นี่เป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง
ลานไปสี่สัปดาห์นะครับ
ท่าน
ก็มีหน้าที่อะไรครับเราขายเก่งไม่มีปัญหาเราชวนคนเก่งก็ไม่มีปัญหาแต่สิ่งหนึ่งธุรกิจเครือข่าย
ถ้า
มันจะเติบโตก็ต้องปลูกฝังกันอย่างนี้ก็ต้องสอนกันอย่างนี้ก็ต้องทำเป็นแนวทางอย่างนี้
เพื่อ
ใช้ในการ
เคลื่อนคนให้เติบโต
วันนี้เราต้องติดศักยภาพให้ผู้นำของเราให้เขาเก่งให้ได้ให้ทีมงานเก่งให้ได้
ถ้าเขาเก่ง
ทีมงานเก่ง
สำเร็จ
เราก็สำเร็จกับเขา
นะครับนี่
คือจุดประสงค์ของบริษัท
พี เอส เค
นะครับที่
เชิญ
อาจารย์บ่าวมา
ประจำที่นี่นะครับ
ยังไงผม
ฝากไว้ด้วยใครอยากจะเข้าคอร์สพื้นฐานหรือพา
ทีมงาน
เข้า
คอร์สพื้นฐานนี้บ้างนะครับ
กด
เลข
เลข
เลขไหนดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเลขแปดกดแล้วเลขห้ามาแล้วกันครับ
กด กด
เลขห้ามา
นะครับ
กดเลขห้ามา
อ่าผมจะได้แจ้งทางผู้นำว่า
เอาละ
ตอน
นี้
ผู้
นำพร้อม
จะ
พาทีมงานเข้ามา
เรียน
นะครับ
สี่
สัปดาห์ทุกวันนะฮะ
ไม่ใช่ สัป
ดาห์ละ
หนึ่ง
วัน
เคลื่อน
กันไปเคลื่อนกันไปเคลื่อนกันไปเคลื่อนกันไปแบบนี้
นะครับ
ที่สำคัญเราไม่ต้องไปสอนลูกเอง
แต่ให้
โรงเรียนสอน อ่ามีโรงเรียนสอน เรามีหน้าที่ในการเชิญคนมานะครับเชิญทีมงานมาแล้วให้สู่ระบบและให้ระบบช่วยในการเคลื่อนกันแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับค่ำคืนนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับรางวัลห้ารางวัลวันนี้นะครับน้องแอดมินพร้อมหรือยังครับโอ้โหขอบคุณมากร้อยคนเลยวันนี้
พร้อมครับผม
ครับพร้อมเนาะอย่าให้ตกหล่นนะอย่าให้ตกหล่นนะมีท่านใดครับเป็นเบอร์อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่อยากให้ตกหล่นครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีท่านใดบ้างครับ มีอยู่หนึ่งท่านครับแจ้งมาได้นะครับถ้าถ้าประสงค์ที่จะ รับรางวัลขอบคุณมากครับขอบคุณ ห้ามาเยอะเลยครับห้านี่เหมือนหัวเราะนะครับแต่ว่าเราหัวเราะด้วยความมีความสุข ครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
รางวัลมีอะไรบ้างครับอาจารย์
รางวัลไมโกโก้ห้ารางวัลครับ
ครับผม
ห้ารางวัลแจ้งผู้นำอีกสักหนึ่งโปรแกรมแล้วกันล่าสุดที่หาดใหญ่ เอ็กซ์โปสุดยอดมากทีนี้ทางผู้นำภาคใต้ก็เลยของานเอ็กซ์โปเดือนธันวานะครับก็จะไปจัดวันที่ ไม่แน่ใจน่าจะผมก็เดี๋ยวดูแป๊บ วันที่ห้านะครับห้าธันวา อ่าเราจะไปจัดงานเอ็กซ์โปกันที่ห้าธันวาที่ปัตตานีครับโรงแรม แต่ก่อนชื่อโรงแรมปาร์ควิวตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อแต่ว่าเป็นโรงแรมที่ดีมากๆนะครับอ่ามีเอ็กโปอีกแล้วนะทางภาคใต้นะครับต้องบอกว่าทีมไหนโตทีมไหนพร้อมที่จะลุยทางบริษัทก็พร้อม วันที่สามอาจารย์โอ้ขอโทษทีคุณในศูนย์ ผมนี่ไปจำวันผิดอยู่ที่ในหน้าที วันที่สามวันที่สามธันวาครับ วันที่สามธันวาวันที่ห้านะวันพ่อไปจำอย่างนั้นจะอีก วันที่สามธันวานะครับงานเอ็กซ์โปเดี๋ยวหลังจาก สอยดาวแล้วก็โปรโมทนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับอยากให้ทุกทีมโตทีนี้ทำภาคใต้เสร็จปั๊บเดี๋ยวก็มาทำภาคอีสาน